ตอนนี้คือเรา ขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มาถึงทะเลสาบนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่อากาศดีมากๆ เราก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ออกมากันเพื่อที่จะมาพายเรือเล่นนะ ตอนนี้พายเรือ <laughs> ยังไม่ได้พายเรือ คือทำเรือเสร็จแล้วเป่าลมเสร็จแล้วนะคะ แต่ปัญหาของเราตอนนี้นะคะ รถมอเตอร์ไซค์ของเราพังนะคะ สตาร์ทไม่ติด ไม่รู้พ่อไปทำอะไรเมื่อวานแกแกะอยู่ แล้วคราวนี้ทำให้มอเตอร์ไซค์ขับมาถึงที่นะ แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้พ่อมาซ่อมใหม่ เดี๋ยวเราก็จะไปพายเรือเล่นก่อนนะคะ จอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อเขาก็จะเอา อุปกรณ์เครื่องมือ มาดูนะคะว่ารถของเราเป็นอะไรถึงสตาร์ทไม่ติดนะ ไปเลย ตอนนี้กำลัง เริ่มพายแล้วนะคะ เริ่มออกเรือแล้วนะ ไปเลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนไม่ค่อยร้อนมากนะ นั่งกลางแดดก็แบบกำลังพอดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอยู่ในร่มก็ มีเย็นนิดๆนะ อากาศดี โอ้ เลย เขาก็ลองว่ายน้ำกันแล้วนะ สามารถมากอะ <laughs> น้ำเย็นจะตาย เดี๋ยวหนาว ตอนนี้พ่อมาถึงมอเตอร์ไซค์แล้วนะ ที่ว่าปูจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ตรงนั้นนะพ่อมาถึงแล้ว เดี๋ยวก็กำลังซ่อมอยู่ อันนี้เป็นทะเลสาบที่อยู่ใกล้บ้านปูนะ ไม่ไกลจากบ้านปูมากหรอกขับรถแค่ประมาณ 10 นาทีก็ถึงมอเตอร์ไซค์นะ ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่เป็นเกาะกลางน้ำนะคะ โอ้ยเสียงปูเหมือนจมูกอู้อี้ปูแพ้เกสรดอกไม้นะคะทุกคน คันลูกตามากเลยเนี่ย ตรงนู้นมีสะพานด้วยนะ นู่น เช็ดจมูกจนเจ็บหมดแล้วอ่ะ คันลูกตาด้วย กินยาไปเม็ดหนึ่งแล้วยังช่วยไม่ได้เลยนะ ยังไม่หายเลยอะ แต่ไม่มาก็ไม่ได้ อากาศดีก็เสียดายกว่า อากาศจะดีอ่ะ โอ้ย หายากมาก วันอากาศดีๆแบบนี้ ก็เลยต้องออกมาพายเรือ พอออกมาแล้วก็โอ้อาการเป็นอย่างเงี้ย หายใจไม่ออกแล้ว นี่ที่นี่ดอกอะไรนะบ้านเราเขาเรียกดอกอะไรอะที่ดอกพุทธรักษาปะเออคล้ายๆนะ เนี่ย ขึ้นริมน้ำ เหลืองอลามเลย
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride.
<laughs> อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนดู
Don't you hide. We can build a better place if we can just find the way. Then we can live a better
โอ้ยแสงแดดสะท้อน คือตอนนี้ปูก็ขึ้นจากเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เรือมันแห้งก่อน เดี๋ยวเราจะพับเก็บแล้วค่อยกลับบ้านกันนะคะ แล้วก็ส่วนมอเตอร์ไซค์คือตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรก็คือมันจะมีปุ่มที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ซิกสหายคือประมาณว่ารักษาระบบความปลอดภัยอ่ะ พวกปุ่มรักษาความปลอดภัยอ่ะ ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยปุ่มเนี้ยมันจะชัดอะคือมันจะ shutdown อะนะคะ มันจะปิด แล้วมันก็จะสตาร์ทไม่ได้ มันก็จะทำอะไรไม่ได้เลย ต้องไปกดเปิดปุ่มเนี้ย แต่ว่าเราไม่มีกุญแจ พ่อก็เลย ขับรถเอากุญแจมาเปิดให้ แล้วก็ เปิดปุ่มนี้นะคะ รถตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะ ก็เดี๋ยวรอให้เรือแห้งเสร็จก็กลับบ้านกันค่ะ ยังไงคลิปนี้ปูต้องขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย